ทริปนี้เดินไม่เยอะแน่นะวิ
ไม่เยอะ
ขาสั่นหมดแล้ววิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้าไปไหม <laughs> ตอนนี้เวลา
ถือว่าเช้ามาก ตี 2ละ
02:20
ตี 2:20
กำลังออกจากคอนโดนะคะ
ครับ
อีก9 ชั่วโมงจะถึงจุดหมายของเรา เดี๋ยวไปชมระหว่างทางกัน
นี่โอเค เส้นทาง
ดูเส้นทาง โอเค เจอกัน ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะ มาสว่างกันที่
พิจิตร
พิจิตรแถวนี้ก็อากาศดีอยู่เนาะเหมือนมีหมอกปะ
มีหมอกด้วยมี
มีหมอก
หมอกอากาศเย็นๆอยู่
แล้วก็ผ่านทุ่งนาเยอะมาก ข้าวเริ่มเหลือง อันนี้เส้นทางนะคะพิจิตร อีกกี่5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงครับ
จะถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะ หิวแล้วอ่ะ
อยู่แล้ว กินอะไรดีอ่ะ
ซื้ออะไรมากินบนรถดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ไปลงไป
เดี๋ยวไปหาของกินกัน
หากันกินตอนนี้เราอยู่ตรงปั๊มไหนนะ
เนินปอ เติมน้ำมันคนก่อน
พรีเซนเตอร์เข้าเหรอ
ใช่
ปิดแบรนด์ก่อนเพราะพรีเซนเตอร์ไม่เข้า <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกินของที่เราซื้อมา ไปด้วยขับรถไปด้วยจะได้แบบไม่เสียเวลาในการเดินทาง
ใช่ การเดินทางของเราคือการกินด้วย เฮ้ยเวลามันเพิ่มขึ้นแล้วนะ
พอเราจอดเยอะ
ใช่
เราแวะเกือบทุกปั๊ม
ตอนแรก ตอนแรกจะถึง 11 โมง ตอนนี้ 11:40 แล้ว
เชื่อเหอะว่ายังแวะอีก
ไม่เป็นไร
เราก็ขับชิวๆไง
เรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
กินก่อน
กินนะ
กินเถอะ นี่คือ
อร่อย
หิวแหละดูออก
อีก200กว่ากิโล ก็ถึงตัวเมืองน่านแล้ว
แล้ววิวสวยมากเลย
ใช่
ดูดิ
ตอนนี้น่าจะอยู่ อุตรดิตถ์
อิตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ ถนนขับสบายมากเลย
ถือว่าไวอยู่นะเพราะถนนโล่งแล้วก็สบาย
รถไม่เยอะ
มาจะไปเยอะที่ปลายทางหรือเปล่า
ใช่ เราไม่รู้นะว่าจุดหมายที่ต้องเที่ยวหรือที่ที่เราจะไปเนี่ยคนเยอะๆไหมเพราะว่า
มันเป็นวันหยุดยาว
มันหยุดยาวด้วยแหละหยุด3ติดต่อกัน3 วันนะ โอ้
ทริปนี้เราสองคนขับรถจากกรุงเทพสู่จังหวัดน่านเจ้า <laughs> โดยนะคะเลือกใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 32 จนถึงจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ขับต่อไป จนมาเจอทางหลวงหมายเลข 117 โดยจะผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอเด่นชัยของจังหวัดแพร่นะคะ แล้วก็ขับใช้เส้นทางหลวงเนี่ยหมายเลข 101 ผ่านจังหวัดแพร่ไปจนถึงจังหวัดน่าน โดยรวมแล้วนะคะ ระยะทางก็ประมาณ 659 กิโลเมตร บอกเลยว่าทริปนี้โคตรฟินมาก เพราะเราไม่เจอรถติด เจอถนนเนี่ยโล่ง แล้วมองออกไปสองข้างทางนี่คือ ฟินสุดๆอ่ะ มีความเขียวขจีสองข้างทางที่แบบต้อนรับเราสู่จังหวัดน่าน มองแล้วแบบขับรถแบบเพลินมากเลยค่ะ กับทริปนี้
เนี่ยนาน้อย
ถึงตัวเมืองน่านแล้วค่ะทุกคน ที่แรกที่เราแวะก็คือ ร้านข้าวค่ะ เพราะว่าเราหิวมากนะคะกว่าจะถึงตัวเมืองน่าน
เที่ยงพอดี
อันนี้ ร้านชื่อว่าวันดาข้าวแกง
วันนั้น
ตามมาค่ะ อันนี้เราก็ตามจากเพจเหมือนกัน
เออ
ติ๊กปุ๊บปั๊บของเราคือเราไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน เราก็ดูในเพจเนาะเขาก็แนะนำบอกว่าให้กินข้าวร้านวันดาข้าวแกงระวังมอเตอร์ไซค์
เหมือนคนเยอะเหมือนกันนะ มีทัวร์มาเนี่ย ร้านวันดาข้าวแกง
ข้าวซอยเนี่ยเป็นมีแต่เนื้ออย่างเดียว
ฮะ อ๋อนี่เมนูอันนี้ใช่ไหม
ซอยหมูไก่เนื้อขนมจีนข้าวแกง
ข้าวซอยมีแต่เนื้อเหรอ
ฮะ
อันนี้มันมีหมูไก่เนื้อ
หมูไก่เนื้อ อันนั้นมันก๋วยเตี๋ยวข้าวพะแนงเนื้อข้าวขาหมูข้าวหมูแดง
อ๋อ
ได้แล้ว
กับข้าวหลายอย่าง มาตอนเที่ยงก็คนก็เยอะ พอดีเลย มันมีทั้งรถตู้รถต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวก็ เยอะอยู่ ถึงน่านเป็นที่เรียบร้อย
หิวมาก
กับข้าวกับเดี๋ยวมาดูกันกับข้าวเหนือ มื้อแรก
แต่ว่าเราสั่งแค่ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เออ ใช่
ข้าวซอยหมู
ข้าวซอยหมู
แล้วก็สเต็ก
สเต็ก
แล้วก็ที่เล็งๆไว้กล้วย
มีกล้วยปิ้งด้วย
เล็งไว้เดี๋ยวเอาใส่
นี่กับข้าวก็มาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น
อันนี้ข้าวซอย
ข้าวซอย
หมู อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้สเต็ก
แล้วก็ สเต็ก
อันนี้เราสั่งชุดเล็กไว้ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวถ้ากินไม่อิ่มสั่งเพิ่ม
ใช่
แล้วก็เครื่องเคียง
ชุด เล็กจะมี5ไม้เนาะชุดใหญ่
ชุดใหญ่จะมี10
10ไม้ โอเคนี่ก็มื้อเที่ยง อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มเรียบร้อยทั้ง
แต่เดี๋ยวเราไปซื้อ
ราคา110 บาท
ทั้งหมดเนี่ย
กล้วยปิ้ง
อันนี้มันมีงานเหรอคะหรือว่าเป็นตลาด
ไม่งาน
อ๋อ
ประเพณีของจังหวัดน่าน
อ๋อแข่งเรือประจำปี
หนูเห็นตลาดใหญ่มากหนูนึกว่าตลาด
อ๋อตลาดนั้นตอนกลางคืนก็จะมีขาย
กินข้าวอิ่มแล้วก็ มีขนมหวานด้วย
อยากกินมากอ่ะเห็นมันน่ากินดี
กล้วยปิ้งเนาะ
ข้าวก่อนเร็ว
ถึงแล้วนี่เป็นวัดภูมินทร์นะครับภูมินทร์จังหวัดน่าน เดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงที่รูปกระซิบรักที่วัดภูมินทร์ เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากที่มาถึงน่านก็ครึ่งวันแล้วนะเรากินข้าวเสร็จกันนะวันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดภูมินทร์แล้วก็ไปถ่ายรูปอะไรนะเขาเรียก
ซุ้มลีลา
ซุ้มลีลาวดี
ใช่ แล้วก็มาต่อที่โลตัส
โลตัส
โลตัสแถวบ้านไม่มีของให้ซื้อ
แล้วก็ซื้อของโลตัสเสร็จในตอนนี้ก็ เดินทาง ไปต่อนะไปที่บ่อเกลือ
ต่อ บ่อเกลือ
เดินทางไปบ่อเกลือ ค่ำคืนนี้เราก็
จะคิดว่าจะกางเต็นท์กันที่บ่อเกลือเขาไม่ได้แบบ <laughs> ยังไงอะไม่ได้วางแผนไม่มีแผนไม่มี plan อะไรเลยว่า
ว่าจะ
ไปตรงไหนบ้าง
ไปตรงไหนแค่คือ plan อย่างเดียวว่าเราจะไปตรงบ่อเกลืออย่างเงี้ย
ใช่
ไปปัวอย่างเงี้ยเราก็
อ่า
plan กันตรงนั้นแต่ว่า เราก็ไม่มีที่พักยังไม่มีที่พัก
แต่เรามีเต็นท์ละเราไม่กลัว
มีเต็นท์ใช่
ว่าจะไม่มีที่นอนตรงไหนให้กางเราก็จะกางเลยค่ะ
แต่ว่า
ไม่รีรอ
ที่ถามมานะจากชาวบ้านเขาก็บอกว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วแหละ แต่วันนี้น่าจะนี่แหละมุ่งไป
บ่อเกลือก่อน
บ่อเกลือแล้วก็ไป
ไปปักหลักตรงนั้นก่อน
ปักหลักแคมป์กันก่อน
ไปแคมป์ เราก็มาแต่เช้าเนาะก็เดี๋ยวไปตั้งแคมป์รีบตั้งแคมป์รีบแบบรีบกินรีบนอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าออกไปเที่ยวแถวบ่อเกลือกันต่อ แต่อากาศตอนนี้ก็ มันมืดมืดอึมครึม หน้ามันก็ต้องแบบช่วงฝนตก เขามาช่วงฝนตกแต่เรามาปลายฝนต้นหนาวเราก็มาต้นหนาวแล้ว
ต้นหนาวต้นหนาวเลย
ใช่เขาบอกว่าหนาวประมาณ2-3 วันแล้ว
มันหมดฝนละ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวมา
เดี๋ยวไปเจอกันที่จุด
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์
ถ่ายรูป
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ เราอยู่ที่ยอดดอยแคมปิ้งค่ะ แอบกระซิบหน่อยว่าที่พักเราอ่ะ ไม่มีไฟ แต่อากาศข้างบนคือสดชื่นเย็นสบาย
เขาใช้โซลาร์เซลล์ข้างบน
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
เช้ามาก็จะมีหมอกนะนู่นหมอก
เขาบอกว่ามีหมอกแต่ก็อยู่ที่ดวง
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวเรากางเต็นท์กัน
เรากางเต็นท์กัน โอเคกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ นี่ บุษยมาศก็กำลังจัดของอยู่
มา คุณจะให้ดูกันว่า
เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้าง
ดูไฟเรา
ไฟ
ต่อให้เขาไม่มีไฟฟ้า
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าเต็นท์เรานะ
ใช่
ใช่อันนี้หน้าเต็นท์ดูหน้าเต็นท์ก่อน นี่มองหน้าเต็นท์ก่อน แล้วก็มองมาที่ตรงที่เรากางเต็นท์ เห็นมาก
ลมเริ่มแบบ
ใช่ อ่ะมาดู
ของที่คุณเตรียม ฝั่งนี้เป็นแม่ของโตแล้วเขาเก็บ เหมือนคนบ้านะ ของเยอะมาก อันนี้พวกช้อนแก้วนะ พวกเครื่องปรุงต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรเราซื้อหมูอย่างนี้ ว่าจะทำเป็นหมูย่าง ก็น่าจะเป็นหมู
น่าจะ หมักหมูแหละหมักหมูแล้วก็ย่าง
พวกเครื่องปรุงต่างๆ ข้าวต้มตอนเช้า
เครื่องปรุง
ดู อุปกรณ์เราอ๋อเราลืมซื้อ
ขนมปังใช่ไหม
แต่เราไม่เป็นไร
ว่าเป็นอย่าง
อันนี้
มันมีอีกหลายมื้อ
ใช่ เราเตรียมมาเยอะมากอุปกรณ์ทำครัว โอเค
นี่
โอเคแล้วฝั่งนี้
ก็
ก่อนอันก็เป็นโต๊ะ ให้เรานั่งกินข้าวแบบชิลๆไฟนี้คือไฟเยอะมาก
อันนี้ไข่ที่กิน
โต๊ะ
พรุ่งนี้อาหารเช้าแหละ ไข่ดาว <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรก่อน
น้ำอะไรอ่ะเนี่ย
น้ำส้มแล้วก็มีหมูมีลูกชิ้น
นี่ นี่เตรียมน้ำแข็งมาลังโฟมมาเรียบร้อย ทำอะไรนะหมูย่าง หมูย่างกับ บาร์บีคิวเชฟบุตร
แต่ว่าจำ
ไม่เป็นไร ตามสภาพ นี่น้องลัมมี่เราจอดอยู่ข้างหลัง ตัวอย่างแบบมีเดียมเล่
อะไรนะ คือข้างนอกไม้ข้างในวิท
ใช่แล้ว ชิ้นนี้ก็ลองดู